โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ แต่ปัจจุบันก็พบว่าเราสามารถเจอโรคนี้ได้ในกลุ่มคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้คุณภาพแย่ลงเช่นกันนะคะ เพราะว่าการจะลุกเดินยืนนั่งก็ลำบากไม่คล่องตัวค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะปัจจุบันมีเทคโนโลยีรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ ด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่เรียกว่า Rosa Knee ที่จะทำให้คุณกลับมาลุกเดินยืนนั่งแบบคล่องตัวภายใน 12 ชั่วโมงค่ะโรคข้อเข่าเสื่อมเกิดจากการเสื่อมสภาพของผิวกระดูกอ่อนที่ข้อเข่า ก่อให้เกิดอาการข้อฝืด รู้สึกติดขัดในตอนเช้า หรือตื่นมาแล้วขยับเข่าได้ไม่ดี มีอาการปวด ข้อเข่าบวม และมีเสียงกรอบแกรบ
ส่วนใหญ่สาเหตุโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับก็จะมาอยู่ 4 ประการนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของอายุนะครับ อายุมากขึ้นก็จะทำให้เป็นข้อเข่าเสื่อมมากขึ้น อันที่ 2 ก็คือเพศหญิง อันที่ 3 ก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับ เช่น การนั่งคุกเข่านั่งยองๆนั่งพับเพียบนะครับ สุดท้ายแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้น อย่างเช่นรูมาตอยด์นะครับ
การรักษาข้อเข่าเสื่อมมีด้วยกันหลายวิธี พิจารณาตามความรุนแรงของโรค มีตั้งแต่การปรับพฤติกรรม การกินยา การกายภาพบำบัด การฉีดยาที่ข้อเข่า และการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่มาช่วยลดข้อจำกัดในการผ่าตัดแบบดั้งเดิม เรียกว่า Rosa Knee หรือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ที่มาพร้อมแขนกล2แขน คอยควบคุม และกำหนดตำแหน่งในการตัดแต่งเตรียมผิวข้อเข่า หลังผ่าตัดผู้ป่วยสามารถกลับมาลุกยืนเดินได้ภายใน 12 ชั่วโมง
เดิมทีเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่สมัยที่ผ่าตัดข้อเข่าใหม่ๆกันเนี่ยเราใช้วิธีแบบเขาเรียกว่าเป็น traditional นะครับก็คือจะเป็นเปิดแผลใหญ่แผลก็จะประมาณ 12 เซนขึ้นไป ถ้าเห็นจากลักษณะของการผ่าตัดแล้วเนี่ยจะพบว่ามันมีข้อบกพร่องหรือจุดบอดที่จะเจอได้สูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศัลยแพทย์เรื่องของการตัดสินใจนะครับรวมถึงต้องเปิดแผลค่อนข้างกว้างทำให้คนไข้จะเจ็บมากแล้วก็ฟื้นตัวค่อนข้างช้าครับข้อดีของโรซ่าเนี่ยก็คืออันแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดแผลกว้าง ข้อที่ 2 มันจะมีการวางแผนก่อนการผ่าตัดไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาห้องผ่าตัดปุ๊บตัวโรซ่าเองจะมีเรื่องของระบบการวางแผนการผ่าตัดให้รวมถึงการวัดขนาดของ implant นะครับการวัดขนาดของข้อเข่าเทียมนะครับ อันสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการวางตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางตำแหน่งเรื่องของการตัดการวางตำแหน่งเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็นข้อเข่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นมีความถูกต้องแม่นยำ 100%
เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มาปิดข้อจำกัดการผ่าตัดแบบดั้งเดิม ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีและกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วยิ่งขึ้น เวชธานีนิวส์ รายงาน